ที่คูเซ่เราสนับสนุนสัตวแพทย์ในการดูแลสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก และเรายังใส่ใจถึงสัตว์ป่ารวมถึงสิ่งแวดล้อมที่พวกเราทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกันด้วย เราจึงได้คิดค้นและพัฒนาผลิตภัณฑ์ BUSTER Green Ocean Collar ซึ่งผลิตจากการนำอวนจับปลาเก่ามารีไซเคิล โดยปกติอวนเหล่านี้จะถูกทำลายโดยการฝังกลบเผาหรือทิ้งลงในทะเล คูเซ่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงเริ่มจากก้าวเล็กๆที่ตัวเรา ในปัจจุบันที่มลภาวะเป็นพิษจากพลาสติกกำลังเป็นปัญหาใหญ่ ถึงเวลาที่เราต้องช่วยกัน ถ้าเราไม่เริ่มพลาสติกที่ถูกทิ้งในทะเลจะทำลายสัตว์น้ำและระบบนิเวศในมหาสมุทร คูเซ่ขอทำอย่างดีที่สุดในการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคม การใช้นวัตกรรมเพื่อสร้างผลิตภัณฑ์คุณภาพสำหรับสัตวแพทย์ เราพัฒนาและคิดค้นวัตถุดิบจากการรีไซเคิลอวนจับปลาที่ถูกทิ้ง และตัดสินใจนำมาใช้ผลิตเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์สำหรับการดูแลสัตว์เลี้ยงหลังผ่าตัด เพื่อเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนสำหรับคุณ คูเซ่และแบรนด์ BUSTER เราหวังว่าจะมีส่วนร่วมมากขึ้นในการดูแลปกป้องและทำเพื่อสัตว์เลี้ยงของคุณ เพื่อมหาสมุทร เพื่อระบบนิเวศทางทะเลของโลก เราขอสัญญาว่าจะยึดถือแนวทางความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมในการผลิตสินค้า และคุณก็สามารถร่วมเป็นหนึ่งของความยั่งยืนนี้ เราทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยเปลี่ยนแปลงโลกที่เราอยู่ให้ดีขึ้นได้ จากการทำลายล้างสู่การสร้างสรรค์ จากเป็นแค่ขยะสู่สิ่งที่มีคุณค่า จากอวนจับปลาที่ถูกทิ้งสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ช่วยปกป้องสัตว์เลี้ยง BUSTER Green Ocean Collar คิดใหม่เพื่อการปกป้องสัตว์เลี้ยง คูเซ่ เพราะเราใส่ใจ